เราข้ามไปที่ช้างเอฟเอคัพของไทยเมื่อวานนี้รอบ แปด ทีมสุดท้ายกันบ้างชลบุรีโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับเอาถล่มเมืองทองไปถึง สามศูนย์ ด้วยกันคู่นี้แข่งกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านของเมืองทองแต่ว่าเมืองทองนั้นโดนแบนห้ามแข่งในบ้านต้องใช้สนามกลางแทนนะครับครึ่งแรกนั้นเล่นได้อย่างสูสีแต่ว่าไม่มีสกอร์เสมอกันไป ศูนย์ศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังเล่นได้แค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับทางทีมเยือนทีมชลบุรีได้จุดโทษเมื่อดัชกรทองเหลานะครับไปทำฟาวล์โรดิโก้เลจิโอนะครับและเป็นเลโดอัสซัมซาวยิงให้ทางชลบุรีขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ นะครับนี่เป็นประตูขึ้นนำของชลบุรีจากนั้นเพียงแค่นาทีเดียวนะครับอดุลลาโซทางทะลุช่องให้กับทางเลโดอัสซัมซาวหลุดขึ้นไปชิปข้ามหัววิษณุศักดิ์แก้วเรืองนำเป็น สองศูนย์ นะครับยิงได้สุดยอดมากๆนะครับสำหรับเลโดอัสซัมซาวชลบุรีนั้นมาได้ประตูตอกย้ำชัยชนะนะครับในนาทีที่ แปดสิบเจ็ด จากการโหม่งของโรจิโอโรดิโก้นะครับนักเตะบราซิลนะฮะลูกนี้เลยครับ ทางนูรูนหลุดขึ้นไปนะครับและเป็นโรดิโก้โหม่งเข้าไปนะครับย้ำชนะให้กับทางชลบุรีชนะไป สามศูนย์ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับ มาดูผลเอฟเอคัพไทยกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้แข่งกันสามคู่เมืองทองแพ้ชลบุรี ศูนย์สาม ชัยนาทชนะสุพรรณ สามสอง นะครับสุโขทัยชนะการท่าเรือ สี่ศูนย์ อีกทีมหนึ่งที่เข้ารอบไปรอก่อนอยู่แล้วคือราชบุรี เอฟซี นะครับ